สวัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด FiveM ง่ายๆนะ ไม่กี่นาทีก็ได้แล้วครับ ไปดูกันเลย ขั้นแรกเราก็เข้า Google ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Steam นะครับ พิมพ์ตามผมไปเลย แล้วกดดาวน์โหลดไปเลยครับ ตรงสีเขียวๆครับ กดไปเลย แล้วก็กดตัวสีฟ้านะครับ ที่มันเขียนว่าติดตั้ง Steam ครับ กดไปเลย พอโหลดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ไปโหลด Discord ต่อเลย มันต้องใช้ Steam กับ Discord นะครับ พิมพ์ตามผมแล้วก็กดดาวน์โหลด for Windows ไปเลยครับ พอโหลดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็กดเข้า Steam ไปเลยครับ กดไปเลย กดไปเรื่อยๆเลยครับ ตามที่มันให้กด รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วมันจะให้ใส่ชื่อกับรหัสผ่านนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีไปสร้างบัญชีได้นะครับ สร้างง่ายๆครับ เหมือนพวกเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมมีแล้วผมขอใส่ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ตรงค้นหาได้เลยครับ พิมพ์ว่า จี ที เอ นะครับ เราก็กดไอ้ที่มันขึ้นว่า สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับ กดไปเลย แล้วก็ตั้งวันเกิดให้อายุประมาณ ยี่สิบ นะครับ ถึงมันจะเข้าไปดูได้ แล้วก็เข้าไปโหลดได้ แต่อันนี้ผมโหลดไปแล้ว ถ้าใครยังไม่โหลดกดตรงสีเขียวได้เลยครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงิน ง่ายๆครับ แป๊บเดียว แต่ผมมีแล้วแต่ผมไปติดตั้งนะครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วมันจะไปอยู่ที่คลังนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย ที่มันเขียนว่าติดตั้งครับ สีฟ้าๆ กดไปเลยครับ กดเลือกไดครับ ว่าจะได C หรือได D แต่ผมมีได C ผมก็กดไปเลยครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลย ตอนนี้มันกำลังติดตั้งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูตรงที่ผมคลิกได้เลย ถ้าใครมีสายแลนมันก็จะไวหน่อยนะครับ ถ้าใครใช้ตัวเชื่อม Wi-Fi มันก็จะนานหน่อยนะครับ ระหว่างรอเกมโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็กดเข้า Discord ไปเลย ตอนที่เราโหลดมาพร้อมกับ Steam นะครับ พอติดตั้ง Discord เสร็จเรียบร้อยมันจะให้ล็อกอินนะครับ ถ้าใครไม่มี Discord ก็ไปสมัครได้นะครับ ตรงสีฟ้าๆเลย สมัครง่ายๆเหมือนพวก Steam นั่นแหละครับ แต่ถ้าใครมี Discord แล้วก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เกมก็เสร็จแล้วนะครับ แต่เราอย่าเพิ่งกดเล่นนะครับ เราต้องไปโหลด FiveM ก่อนนะครับ พิมพ์ตามผมเลย กดดาวน์โหลดไปเลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดเปิดขึ้นมาเลยครับ พอมันติดตั้งเสร็จแล้วมันจะให้เราใส่ไฟล์ location ของ จี ที เอ นะครับ เราก็กดไปที่ Steam นะครับ กดตามผมเลย กดไปที่คลังแล้วก็คลิกขวาตรง จี ที เอ แล้วก็กดตรงจัดการ แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง แล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ ตรงข้างบนแล้วก็กด Copy มาเลย กดออกไปเลยครับ ก็เข้าไปแล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ แล้วก็กดวางครับ แล้วกด Enter หนึ่งทีนะครับ ทีนี้มันก็จะเห็นไฟล์ จี ที เอ ครับ แล้วก็กดตรง จี ที เอ ห้า เลยครับ กดดับเบิลคลิกไปเลย แล้วรอมันโหลดสักพักหนึ่งนะครับ พอมันขึ้นอย่างนี้เราก็กด yes ไปเลยครับ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้า Rockstar ให้เราใส่อีเมลกับรหัสผ่านครับ ใครยังไม่มีก็ไปสมัครได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เราก็เปิด Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า Rockstar นะครับ พิมพ์ไปเลย ขึ้นอันแรกเราก็กดเข้าไปในเว็บไซต์มันเลยนะครับ แล้วก็กดขวาบนนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ กดสมัครสมาชิกได้เลยครับ สมัครง่ายๆครับ เหมือนพวก Steam พวก Discord ประมาณนั้นครับ ถ้าเราใส่เรียบร้อยแล้วก็กดสีขาวๆเลยครับ พอกดเสร็จแล้วมันจะเด้งเข้า FiveM ให้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะเด้งเข้าแบบนี้ให้เลย แล้วก็กดขวาล่างนะครับ เราก็กดสีขาวๆนะครับ มันจะไม่ขึ้นอีกนะ ถ้าเรากดรอบเดียว แต่ตอนนี้เสียงมันดังเราไปปรับได้นะครับ กดตรง Interface นะครับ แล้วก็ Main Menu Audio นะครับ เห็นไหม กดไปหนึ่งทีเสียงมันก็จะหายครับ ตอนนี้เราได้เข้า FiveM มาแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าเซิร์ฟให้ดูหนึ่งเซิร์ฟนะครับ รอมันโหลดสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มันจะมาหน้า intro แล้วรอเข้าไปเล่นได้เลยครับ ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำครับ เราก็ได้เล่น FiveM แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ